สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับแพทที่ร้าน JSPRO นะคะ วันนี้มากับ Haval Jolion อีกแล้ว รถคันนี้คุณลูกค้านำเข้ามาติดตั้งฝาท้ายไฟฟ้าพร้อมระบบเซ็นเซอร์เท้าเตะนะคะ แล้วก็ยังมีโช๊คฝากระโปรงหน้านะคะ ก็คือตรงนี้เลย ในส่วนของการใช้งานของฝาท้ายไฟฟ้านะคะ จะมีด้วยกันทั้งหมด สี่ ฟังก์ชัน สี่ คำสั่งนะคะ ก็คือฟังก์ชันแรกจะเป็นปุ่มเปิดปิดข้างคนขับคือปุ่มนี้นะคะ เราสามารถสั่งได้ทั้งเปิดแล้วก็ปิดฝาท้ายค่ะ เดี๋ยวเราจะมาสั่งเปิดฝาท้ายให้ดูนะคะ แล้วก็ในส่วนของฝาท้ายด้านหลังนะคะ ก็จะมีปุ่มตรงนี้เราสามารถสั่งปิดฝาท้ายด้วยปุ่มนี้โดยการกดลงไปหนึ่งครั้งแบบนี้ค่ะ ประตูจะปิดเบาแล้วก็นิ่มนะคะ เพราะว่าเราใช้ระบบกรองดูดบน แล้วก็เรายังสามารถสั่งเปิดฝาท้ายที่ปุ่มเปิดเดิมของรถนะคะ คือกดลงไปหนึ่งครั้งแบบนี้ ฝาท้ายก็จะเปิดนะคะ ระบบสั่งการเร็วมากเลย เดี๋ยวเราจะมาเทสระบบกันหนีบกันให้ดูนะคะ โอเค แล้วก็ฟังก์ชันต่อมาค่ะ จะเป็นการสั่งเปิดปิดฝาท้ายด้วยรีโมทเดิมของรถนะคะ โดยกดไปที่ปุ่มเปิดฝาท้ายตรงนี้โดยการกดแช่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาสั่งเปิดฝาท้ายด้วยรีโมทนะคะ กดแช่เหมือนเดิมที่ปุ่มเดิม แล้วก็ฟังก์ชันสุดท้ายนะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือฟังก์ชันเซ็นเซอร์เท้าเตะนะคะ โดยเราสามารถสั่งได้ทั้งเตะเปิดแล้วก็เตะปิดฝาท้ายนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเตะเปิดกันเตะปิดกันให้ดูก่อน เดี๋ยวต่อไปจะเป็นการเตะเปิดนะคะ ฟังก์ชันการใช้งานฝาท้ายของเราก็จะมีประมาณนี้นะคะ ถ้าใครสนใจอยากติดตั้งฝาท้ายไฟฟ้าสามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เพจ JSPRO นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ